อุดนะครับ แต่ไม่ได้ลงยันเกี่ยวกับ อุดปืน ให้ยิงไม่ออกอันนั้นไม่ใช่ครับ กะลามหาอุดนี่เป็นกะลาที่มีพลังธรรมชาติอยู่แล้ว นั้น เราก็อันนี้มาลงยันเกี่ยวกับ ต้องการอ่าเป็นพระพิเภกนะครับพระพิเภกเกี่ยวกับดวงชะตาทำนายดวงชะตาต่างๆ ตอนสมัยที่ ก่อนที่จะเป็นพิเภกเนี่ยเขาเป็นเทวดา อ่า เขาชื่อ พระเวส พระเวสสันอ่าพระเวสสันนะเทวบุตร เขาจะมีเขาได้แก้ววิเศษจากพระศิวะ ได้แก้ว มีจะมีลูกแก้ววิเศษลูกแก้วนี่แหละที่เขาสามารถทำให้เห็นอนาคตอดีตอนาคตปัจจุบันได้ ตัวนี้เป็นหน้าแก้ว แล้วก็จะมียันอยู่สองดวงยันอันนี้เป็นยันมหาอุดมหาอุดอุดอุดตัวนี้ใช้จอจออุจจะอุจจะนี่หมายถึงว่าแปลว่าสูงแปลว่าสูงนั้นคนที่มีดวงใครก็แล้วแต่ที่มีเลขตรงตามนี้ อ่าแม้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ถือว่าดวงนั้นน่ะ เป็นดวงที่สูง เป็นดวงชะตาที่ดีในภพภูมินั้น อันนี้ก็เป็นดวง ผู้มีฤทธิ์ดังนั้น ภพภูมิสามภพนี้สามภูมินี้ถ้ามีเลขที่มารวมกันอยู่เป็นกระจุกเดียวกันอยู่ในสามภูมินี้ คนนั้นจะเป็นคนที่ จะมีจะมีฤทธิ์อ่า มีฤทธิ์มีอำนาจเป็นพิเศษอย่างเช่นหนุมานก็จะมีดวงนี้แล้วก็พระเจ้าตากอย่างนี้ ดวงนี้ อันนี้ก็เป็นนะ นะพระเคราะห์ อันนี้ก็เป็นบังเกิดความสำเร็จรวยไม่รู้จบกินไม่รู้จบหมดจากสิ้น อันนี้เป็นหน้าเศรษฐี แล้วต่อมาด้านนี้ก็เป็นพระพิราบ อ่าพระพิราบพระพิราบก็เป็น อวตารของ พระศิวะ อวตารมาเป็นพระพระพิราบเป็นเกี่ยวอาจารย์ยักษ์ ก็จะลงคาถาเกี่ยวกับพุทธคุณ พระพิราบ ขออันนี้ก็เป็นขอให้ รวยไม่รู้จบสมปรารถนา อันนี้นะมีอันนี้นะบังเกิดบังเกิดมีเงินนะเงิน ก็ประมาณนี้